สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูกะลาอีกเช่นเคยนะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สบายกันดีไหมคะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องหน่วยนะคะ เรามาอ่านดูอากันเลยนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะยกมือขึ้นอ่านดูอาค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีซอดรีวะยาซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมัน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนาร์
เราอ่านดูอาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวและจังหวะกันเลยนะคะ
มากินผลไม้กันดีกว่า พร้อมยังฮะ นับเลย 1 2 3 4
ผลไม้ก็มีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้แล้วจะปิ๊งปิ๊ง องุ่นแอปเปิ้ลส้มกล้วยมังคุดก็ด้วยเด็กไทยชอบกิน สับปะรดมะละกอชมพู่ใครๆก็รู้ว่าเด็กไทยชอบกิน มะพร้าวละมุดแตงโมหรือว่าส้มโอเด็กไทยชอบกิน มะเฟืองฝรั่งลิ้นจี่แคนตาลูปก็ดีเด็กไทยชอบกิน ผลไม้นั้นมีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้แล้วจะปิ๊งปิ๊ง
เมื่อกี้เราได้เคลื่อนไหวและจังหวะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องหน่วยผลไม้แสนอร่อยกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปชมกันเลยค่ะ ผลไม้ที่หนึ่งนะคะ ผลไม้อะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ รู้จักใช่ไหมคะส้ม ส้มนะคะ ผลจะกลมๆ มีเปลือกสีเขียว หรือว่าสีส้มนะคะ จะมีเนื้อสีส้มแล้วมีเมล็ดด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะนี่อะไรคะแตงโม แตงโมจะมีเปลือกสีเขียวนะคะ มีเนื้อด้านในสีแดง แล้วมีเมล็ดสีดำค่ะ ดูนะคะผลที่3ก็คือแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลจะมีสีแดงหรือว่าสีเขียว ด้านในนะคะจะมีเนื้อสีขาวนวล จะมีเมล็ดสีน้ำตาลเข้มค่ะ ไม้สุดท้ายกล้วย กล้วยจะเป็นลักษณะยาวๆ เรียวๆ ถ้ายังไม่สุก สีจะเป็นสีเขียว ถ้าสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองนะคะเด็กๆนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ชื่อผลไม้ชนิดต่างๆแล้วใช่ไหมคะว่ามีผลไม้อะไรบ้าง มีผลไม้อะไรแล้วคะเด็กๆ มีส้ม มีแอปเปิ้ล มีแตงโม แล้วก็มีกล้วยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วมีผลไม้อีกมากมายนะคะ ที่คุณครูยังไม่ได้ยกเป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ผลไม้ต่างๆนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของมนุษย์เรามากเลยนะคะ เด็กๆทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ท้ายนะคะ เด็กๆอย่าลืมรับประทานผลไม้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย